เป็นครั้งแรกกับการทำถังหูลู่ของเราเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าจะรอดไหม เริ่มจากนำสตรอเบอรี่ไปล้างให้สะอาด จากนั้นก็นำมาเสียบไม้ต่อเลยค่ะ หรือใครจะใช้เป็นผลไม้อื่นแทนก็ได้นะ และขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือการทำน้ำตาลเคลือบนี่แหละค่ะทุกคน เราใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งถ้วย ตามด้วยน้ำเปล่าครึ่งหนึ่งของน้ำตาล จากนั้นคนให้เข้ากันแล้วค่อยเปิดเตานะคะ ระหว่างต้มห้ามคนเลยนะ ต้มไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หรือจะเช็คด้วยการนำน้ำตาลไปจุ่มในน้ำเย็นก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ตักน้ำตาลเคลือบให้ทั่วตัวผลไม้ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะ แล้วนำไปจุ่มน้ำเย็นต่อเลยค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้น้ำตาลเคลือบของเราแข็งตัวเร็วขึ้นนะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำออกมาดูดีใช้ได้เลยค่ะทุกคน น้ำตาจะไหล ไปลองชิมกัน
อืม อืม
Come here and visit my world, little stream, shining star.
อืม
Our love is the only way.
อืม
Don't get lost.